สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผมเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับผมเวลา 7 นาฬิกาทาง Channel YouTube นะแล้วก็ทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับช่วงนี้ก็ช่วงปิดเทอมนะครับเจอกันประมาณ 10 นาฬิกาของทุกวันนะครับผมสามารถใครที่เคย ลงสมัครเรียนกับครูไว้นะครับก็สามารถกลับมาดูย้อนหลังได้ตลอดนะครับสำหรับคลิปการรีวิวเลขนะครับโอ้โหมันเยอะแยะมากมายตอนนี้ไม่รู้จะดูยังไงก็ search เอานะครับ <laughs> แล้วก็ ลำดับของเลข4ตัวตอนนี้ ผมเคยพูดไว้เมื่อหลายคลิปแล้วอะมันมาถึงครึ่งทางคือมันครึ่งทางอยู่ตลอดนะตอนนี้เพราะว่าข้างหลังก็ต่อมาข้างหน้าก็ไปเรื่อยอะไรเงี้ยก็จะแบบ ตอนนี้ก็มาประมาณ600กว่าแล้วนะครับคลิปน่าจะ ลำดับน่าจะอยู่ที่1,000 กว่าตอนนี้ <laughs> นะครับยาวๆครับ18เดือนถ้าผมจำไม่ผิดนะอีกประมาณ18เดือนอะคลิปสุดท้ายที่ขอมาเมื่อวานก่อนเนี่ยนะครับก็ยังไงก็ตามครูเอกทำทุกคลิปนะทำทุกคลิปแน่ๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ก็คงไม่ถึง 20,000 หรอกมั้ง 20,000 นี่มันทั้งชีวิตเลยนะคือกลุ่มเลข4ตัวยังไงมันก็สลับไปสลับมาประมาณ 20,000 กลุ่มอยู่แล้วเพราะไม่สลับด้วยนะ เพราะอ่านตามตำแหน่งใช่ไหมล่ะเพราะนั้นเอาที่ขอนะครับเอาเท่าที่ขอผมก็เชื่อว่ามันก็ไม่น่าเกินนี้หรอกนะครับ <laughs> มันก็ไม่น่าเกินนี้อ่ะยังไงก็รอหน่อยนะครับสำหรับคนที่ขอมาแล้วยังไม่ได้เนาะโอเควันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทาง Channel YouTube นะครับ5162นะครับ5162คุยตั้งชื่อว่าอย่างพิถีพิถันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับฟังรีวิวกันเลยนะครับผมแน่นอนครับพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะที่ไม่ซ้ำกันเลยก็มี1551อ่ะนี้คู่มิตรนะครับแล้วก็1661อันนี้คู่ สมพล นะครับ <laughs> แล้วก็262อันนี้คู่ปกติ <laughs> มีคนถามผมว่าไอ้คู่มิตรคู่สมพลนะคู่ธาตุคู่อะไรนะ คู่ธาตุคู่ศัตรูอะไรพวกนี้มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนคือมันมีความสำคัญในทางโหรนะครับในทางโหราศาสตร์ในการดูพื้นดวงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วพื้นฐานของการอ่านถอดรหัสเนี่ยเราก็ถอดกันมา จากพื้นฐานของตำราโหราศาสตร์นั่นแหละของผมอย่างผมเนี่ยผมเอามาจากโหราศาสตร์ไทยนะครับแล้วก็จะมีเสริมจากความหมาย ถอดรหัสของต่างประเทศด้วยนะครับพวกฝั่งยุโรปอะไรพวกนี้นะครับก็มีหลายประเทศจีนอินเดียอะไรพวกนี้เราคือผมเอาความ ความเป็นมาของตัวเลขเดี่ยวเนี่ยนะมาถอดความตรงนั้นแล้วก็มารวมกันนะเป็นการประยุกต์นะครับเป็นการประยุกต์ก็จริงๆก็ไม่ได้ฟิกอย่างโหราศาสตร์ไทยอย่างเดียวแต่ถ้าถามว่าใครมาถามเรื่องว่ามันเลขนั้นเป็นเลขนี้ก็คือมันมาจากนั้นแหละครับมาจากตำราโหราศาสตร์ไทยแหละถามว่ามีผลบวกหรือผมลบยังไงจริงๆอะทุกเลขนะไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นคู่มิตรเองหรือว่าคู่ศัตรูเองหรือว่า คู่สมพลเองทุกเลขมันมีด้านเด่นด้านด้อยทั้งหมด ไม่ใช่ว่าคู่มิตรแล้วจะดีหมดนะ <laughs> ในตำราเขาเขียนไว้อยู่ว่า คู่มิตรจริงๆถ้ามันไปด้านด้อยก็ได้นะไม่ใช่ว่าไม่ได้ส่วนไอ้คู่ศัตรูจริงๆมันก็ได้ผลเชิงบวกแต่มันเป็นผลแบบร้ายแรงอะไรพวกนี้ก็ได้นะ ประมาณว่า ถ้าเป็นคู่ศัตรูเนี่ยส่วนใหญ่ตำราเขาจะบอกว่ามันทุกขลาภอะไรพวกนี้คำว่าทุกขลาภมันก็ได้ไงแต่มันก็อาจจะแบบเหนื่อยอ่ะ หรือเจ็บตัวอะไรพวกนี้แต่ได้นะ นั่นแหละเพราะนั้น สำหรับผมอ่ะผมมองว่ามันเป็นการประกอบอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะทำใจได้ไหมเกี่ยวกับเลขที่เราชอบหรือไม่ชอบอะไรพวกนี้นะครับต่อให้อย่างวันนี้มีคู่สมพลมีคู่อะไรคู่มิตรเงี้ย ถามว่าอันเนี้ย มันมีผลด้อยไหมมีแน่นอนนะเดี๋ยวมาฟังกันนะครับว่าเป็นยังไง ครับคราวนี้ใครอยากจะดูเลขกลุ่ม3ตัวสามารถกลับย้อนไปดูได้ที่กลุ่ม516615นะครับ3ตัวนะแล้วก็162261นะครับก็ทั้งคู่และ3ตัวทำมาเรียบร้อยกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับอ่ะโอเค5162อย่างพิถีพิถันแน่นอนเป็นวิธีการคิดและก่อนการลงมือทำของคนเรื่องนี้ผมเลยขอพูด4ตัวท้ายก่อนนะครับคนลงท้ายเลข2ครับคนลงท้ายเลข2เนี่ยจุดเด่นของเขาจริงๆนะเป็นคนที่ทำอะไรมักจะอาศัยความเข้าอกเข้าใจ ในสิ่งที่เขาเจอเสมอยิ่งถ้าเป็นเรื่องของผู้คนเงี้ย เขาจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำยังไงถึงจะให้สิ่งที่ตัดสินใจเนี่ยมันตอบโจทย์คนรอบข้างหรือคนภายนอกหรือว่าคนที่เขาให้ความเขาเรียกว่าให้ความสนิทสนมชิดเชื้อ อยู่เช่นสมมุติว่า สมมติเป็นแม่เงี้ยสมมติแม่จะคุยกับลูกเงี้ยก็ต้องคิดตลอดว่าเอ๊ะลูกเขาจะน้อยใจไหมเอ๊ะลูกเขาจะ ถ้าเราตัดสินใจแบบนี้ลูกเขาจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย จะมีอาการประมาณนี้นะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นลูกเงี้ย ลูกมีสองนะลูกมีสองท้ายเงี้ยลูกก็จะแบบถ้าจะขอให้แม่เขาจะว่าไม่น่าคือเขาเป็นคนที่คิด รอบด้านนะด้วยความเป็นธาตุดินด้วยนะครับ คล้ายๆเลข5คงพิจารณาคล้ายๆเลข5แต่การพิจารณาของเลข2เนี่ยมันจะออกไปทางแบบผู้คนมากกว่า นะครับถ้าเป็นตัวงานเขาจะค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณา ถ้าเป็นตัวงานที่เป็นหรือว่าเป็นหาเข้ามาเขาจะค่อยๆคิดค่อยๆจะถามว่าจะช้ากว่าเลข5ไหมก็เป็นไปได้ครับในบางจังหวะ แต่ถ้าถามว่าบางเรื่องก็เร็วกว่าเลข5แต่ว่า ทั้ง2และ5ไม่ได้ตัดสินใจแบบทันทีเด็ดขาด ค่อนข้างจะ มีรายละเอียด <coughs> อยู่ระดับหนึ่งถึงอาจจะไม่เท่าเลข7นะอันนั้นรายละเอียดยิบยิบยิบเลย แต่ก็ถือว่าเป็นเลขหนึ่งในเลขที่พิจารณา อยู่ระดับหนึ่งอันนี้คือข้อเด่นนะครับแล้วก็ข้อพิจารณาข้อแรกข้อที่2มีคำถามมากมายว่าเลข2ท้ายเนี่ย <coughs> ใจอ่อนไหมผมเคยพูดในหลายๆคลิปแล้วนะครับว่าเลข2เนี่ยเขาจะใจอ่อนก็ต่อเมื่อเขาเปิดใจให้ใครสักคนเข้ามาหรือคนคนนั้นเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนที่รู้จักมักคุ้นหรือสนิทใจ อันนี้ใจอ่อนแน่ นึกภาพออกใช่ไหมจะใจอ่อนกับคนในครอบครัว นะครับใจอ่อนกับคนที่ ให้ความรักความผูกพันที่ดีเช่นเพื่อนสนิทอะไรพวกนี้อันนี้ใจอ่อนแน่ แต่ถ้าถามว่า แบบเดินไปเจอ <coughs> ขออภัยครับ เดินไปเจอคนที่ตลาดอย่างเงี้ยตามห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ยเห็นปุ๊บแล้วจะแบบช่วยเขาเลยอะไรไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ถ้าไม่รู้จักก็ไม่สนใจ <laughs> ก็เป็นปกติมนุษย์นั่นแหละครับแต่ไม่ใช่แบบว่าเจอใครก็บอกใจดีไปหมดเลยไม่สำหรับผมผมว่าเลขสองไม่ขนาดนั้น <laughs> ไม่ขนาดนั้นแน่ๆนะครับเพราะนั้นลองพิจารณาดูนะครับบางคนบอกเอ้ยสองใจอ่อนใจอ่อนมันไม่ได้อ่อนอย่างนั้นเขาเป็นคนอ่อนโยนนะแต่เขาไม่ใช่คนอ่อนแอนะอย่าลืมว่าเขาเป็นธาตุดินเนาะในชั้นเรียนน่าจะทราบดีเขาเป็นธาตุดิน ธาตุดินเนี่ย ก็จะนิ่มๆนะแต่มันเหยียบได้นะมันไม่ได้ลื่นมันไม่แบบจมน้ำเหมือนเละธาตุน้ำนะมันไม่ไหลไปขนาดนั้น นะครับก็ระดับหนึ่งนะเพราะนั้นก็พิจารณาดูไม่ใช่ว่ามันอ่อนทุกเรื่องนะครับอ่ะโอเคนี่คือท้าย2ตัวตนเป็นแบบนี้ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข6นะครับ ค่อนข้างจะเป็นคนที่สมมุติว่าเขาโฟกัสหรือเขาคิดพิจารณาสิ่งใดก็ตามเขาค่อนข้างจะมีความคิดที่สามารถแตกยอดไปสู่คำตอบ ได้อย่างลงตัว ให้กับ เอาเฉพาะตัวเขาเองนะได้อย่างลงตัวได้ดีนะเขารู้ว่าจะต้องทำยังไง พิจารณาเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดอะ ได้เก่ง พิจารณาด้วยนะ ไม่ใช่แค่เลือกนะพิจารณาด้วยเพราะฉะนั้นเวลาอะไรที่เข้ามาเขาค่อนข้างจะ หาทางลงตัวได้เก่งผมว่าไม่ได้ต่างจาก65เท่าไหร่65อาจจะมีรูปแบบที่ชัดเจนแต่62นี่คือพิจารณาเป็นขั้นเป็นตอน <coughs> ขออภัยครับพิจารณาเป็นขั้นเป็นตอน เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะค่อนข้างจะพิถีพิถันอย่างที่ผมบอกไปอ่ะพิจารณาอะไรค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใจเย็น ใจเย็น เป็นคนที่ใจเย็นพอสมควรนะครับพอสมควรเลย นะครับสำหรับเลขนี้นะถือว่าดีนะ แล้วคนพิจารณาอะไรแบบนี้เวลาที่ปรึกษาคนหรือว่าใครมีคำถามหรือว่ามีอะไรที่มันมาปรึกษาคนเรื่องนี้ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เขาตัดสินใจจะพูดอะไรออกไปหรือเขาจะแบบแนะนำอะไรไป มันดูเหมือนเข้าอกเข้าใจคนไปซะทั้งหมดเนี่ยเป็นที่มาอันนี้อยู่ท้ายนะไม่ได้พูดถึงวิธีการพูดนะครับหมายถึงว่าอยู่ท้ายวิธีการตัดสินใจว่าจะต้องแบบ กลั่นกรองแนวคิดหรือว่าอะไรที่ฟังมาจะถ่ายทอดกลับไปสู่ คนที่ฟังอย่างไร เนี่ย เขาทำได้ดีนะ ทำให้คนรู้สึกว่า คนที่เข้าใจเขาอกเข้าใจหลายคนยังเป็นที่มาของคำทำนายที่ว่านี่รับคำปรึกษาประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่ทีเด็ดผมชอบตรงนี้คือเลขตำแหน่งต่อมาเป็นเลข1เขาถ่ายทอดแบบสมมุติเราแบบไปถามคนคนนี้คนลงท้าย162เนี่ยว่าฉันมีปัญหาแบบนี้ นอกจากเราจะได้คำตอบที่มันเข้าท่าแล้วคำตอบนั้นอ่ะมันจะแบบ ฟังปุ๊บมันจะแบบปึ้งแบบอุ้ย ฉันลืมนึกไปเลยทำไมทางเนี้ยมันทำได้นะ ขอบใจมากๆเนี่ยคน162เป็นประมาณนี้ คือให้คำตอบดีด้วยแถมว่ามีความชัดเจนในคำตอบนั้นว่าก็แบบนี้แบบนี้แบบนี้ประมาณนี้ไงเธออะไรเงี้ย ผมเลยมองว่าคน162เนี่ยนอกจากพิจารณาดีแล้วเขาสามารถถ่ายทอดความคิด ที่เขาคิดพิจารณานั้นให้คนรับสารนะหรือคนภายนอก เห็นได้อย่างชัดเจน มีรูปแบบ ปุ๊บโอเคแบบเนี้ยเข้าใจง่ายคืออธิบายให้คนเข้าใจง่าย บางคนเห็น16จะไปตีความไปว่าเอ้ย รายละเอียดเยอะนู่นนี่นะก็คือเขาอธิบายให้เข้าใจได้ง่าย มันจะมีรายละเอียดอยู่แต่ถามว่ารายละเอียดนั้นจบไหมจบนะครับเราฟังครั้งเดียวเราตั้งคำถามไปไงเราฟังครั้งเดียว162ตอบมาจบเลย โอเค ผมว่างานที่ท้าย162งานที่เก็บพวกคำให้คำปรึกษาอะไรพวกนี้พวกอะไรพวกนี้ดีนะ เก่ง หรือจะเป็นระดับครูบาอาจารย์ผมก็ชอบนะพวกครูแนะแนวหรือจะเป็นครูที่เป็นเกี่ยวกับรายละเอียดวิชาที่มันค่อนข้างจะต้องอาศัยคำอธิบายอ่ะ162ก็ดีพวกสังคมศึกษาภาษาไทยก็ได้ พวกภาษาต่างๆเนี่ยคือบางทีคนไม่รู้เรื่องภาษาเงี้ยเวลาต้องอธิบายเงี้ย คนที่อธิบายดีแล้วที่ผม พูดถึงครูต่างๆเนี่ยเพราะว่าตำแหน่งต่อมานะครับ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข5นะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลข5ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข5เลข5คืออะไรเลข5คือวิธีการ <coughs> เลข5คือวิธีการปฏิบัติ หรือก็การลงมือทำต่างๆนะครับเขาลงมือทำในลักษณะของการ ทำอะไรเป็นลำดับเป็นขั้นตอน นะครับเมื่อกี้สะดุดนิดนึงนะขอไป มีคนมาหน้าบ้านนะครับผมไม่รู้ใครนะครับ วิธีการที่เป็นลำดับเป็นขั้นตอน ทำอะไรชัดเจน ทำอะไรแบบมีเหตุมีผลแบบเหมือนมีอะไรรองรับตลอดเวลาเวลาเขาทำอะไรอ่ะมันจะอยู่ในกรอบนิดนึง ถือว่าเป็นคนที่พิถีพิถันนะตำแหน่งเนี้ย แล้วดูมีความน่าเชื่อถือสูงผมถึงบอกว่าที่ผมยกตัวอย่างครูนะถ้ายิ่งเป็นครูนะกลุ่มนี้นะจบเลย นักเรียนจะแบบอยากเรียนอ่ะ ครูอธิบายรู้เรื่องอ่ะ <laughs> นึกภาพออกไหมมีทั้งรายละเอียดและความเข้าใจว่านักเรียนกลุ่มเนี้ยจะต้องเรียนยังไงต้องอธิบายแบบไหนอะไรยังไง ประมาณนั้นนะทำได้ดีเลยนะครับทำได้ดีเลยสำหรับคนกลุ่มเนี้ย แต่จุดด้อยคืออะไร <laughs> จุดด้อยของคนกลุ่มนี้ก็คือมันต้องอธิบายไง มันต้องมีรูปแบบ มันค่อนข้างจะพิถีพิถันเพราะนั้นงานอะไรที่มันเร็วๆรีบๆเร่งๆไม่มีการเตรียมการ เขาจะทำไม่ค่อยเก่งอะ อะไรที่แบบเฉพาะหน้ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แล้วก็ค่อนข้างจะ ใช้เวลาในการทำสิ่งต่างๆอยู่พอสมควรเพราะนั้นอะไรรีบๆเนี่ยเร็วๆเนี่ยไม่เร็วแน่ๆ ใช้เวลาหน่อยนะครับอ่ะนี่คือข้อเด่นข้อด้อยของเลขกลุ่มนี้ก็ลองพิจารณาดูว่าชอบไหมนะครับแต่สำหรับตัวผมผมชอบนะผมชอบอะไรที่มันต้องพิจารณาก่อนอาศัยความเข้าใจในการตัดสินใจ เพราะส่วนตัวอาจจะเพราะว่าตัวผมเป็นครูด้วยมั้งวิธีการแบบเนี้ยซึ่งก็มี จริงๆอ่ะผมมีเลขที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับการนี้แต่ส่วนตัวผมที่ผมชอบกลุ่มเลขนี้เพราะว่าตัวเองมีความคล้ายกับกลุ่มเลขนี้อยู่เพราะอะไรเพราะหนึ่งผมครูติดนิสัยอธิบายขยายความเพราะเด็กส่วนใหญ่ที่ผมสอนจะเป็นเด็กเล็กๆเด็กประถม แล้วก็มีมัธยมบ้าง มัธยมต้นอะไรเงี้ย คือมัธยมเนี่ย ก็ต้องการคำอธิบายนะหลายคนบอกว่าเด็กมัธยมมันไม่ค่อยฟัง ไม่ฟังเพราะว่าเราไม่ได้จับจุดว่าเขาจะต้องฟังอะไรเนี่ยแต่กลุ่มเลขเนี้ยถ้าผมเป็นว่าเป็นเด็กมัธยมนะผมว่า5162เนี่ยอธิบายเด็กมัธยมได้เพราะอะไรเพราะหนึ่งรู้ธรรมชาติเด็กก่อน จากเลข2ใช่ไหม แล้วก็ค่อยๆอธิบายให้แบบเด็กสนใจจาก6แล้วก็1แล้วก็มีรูปแบบของวิชาที่ตัวเองสอนไปจากเลข5อะไรเงี้ย อย่างเงี้ย ผมว่าเก่ง ประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นงานอื่นไม่ใช่แบบพวกงานครูงานได้ไหมได้ครับก็เหมือนเราอธิบายสอนงานในระบบ ผมว่าเป็นเหมือน ผู้อย่างที่ผมบอกคนให้คำพวกเทรนเนอร์ก็ได้ พวกให้คำปรึกษาพวก HR ก็ได้เข้ามาแล้วต้องทำยังไงบ้างอะไรพวกนี้ก็เป็นคน มองคนอะไรเงี้ยก็ได้นะครับนี่คือส่วนท้าย ส่วนหน้าบุคลิกถือว่าดูดีนะครับส่วนหน้า4ตัวหน้านะครับ เปิดมา51อาจจะดูมั่นๆนิดหนึ่งแต่6แล้วก็2เนี่ยเขาเป็นคนที่ แต่งตัวดีนะครับแต่งตัวโอ้โหไปไหนมาไหนนี่ดูสะอาดสะอาดถูกกาลเทศะแถมดูดีด้วยดูดีสุดๆอะสะอาดมาก แล้วแถมเอกลักษณ์มันเป็นเลข2เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันกลายเป็นคนที่แบบเวลาใครมาคุยมาลามาพูดนะพูดจาดีมาก พูดจานุ่มนวล เข้าใจเหมือนประดิษฐ์คำอ่ะเก่ง พูดออกมาสักคำเนี่ยโอ้โห คนที่คอยตาม ผมชอบมากกว่าวิธีการที่เขาสัมพันธ์กับคนผมชอบมากกว่าวิธีการแต่งตัวเขาอีกนะแต่งตัวอาจจะดูแบบซอฟๆอาจจะไม่ได้เชิงแฟชั่นแต่ดูซอฟๆขาวๆสะอาดๆเหมือนคนไปวัด <laughs> นะครับ นึกภาพออกไหมเวลาจะไปทำบุญต้องแต่งตัวให้ดูผ่องใสประมาณนั้นแต่นี่ไม่ใช่แบบว่าต้องเข้าวัดนะแต่หมายถึงว่าเขาแต่งตัวสะอาดสะอ้านดีประมาณนั้น เป็นบุคลิกที่เสน่ห์อีกสายหนึ่ง ที่แบบเชิงอ่อนโยน ก็ดูดีนะผมชอบผมก็ดูดีได้แทบจะทุกสายอาชีพแหละที่ต้องการ connection กับผู้คนนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลัง เรื่องเสริมเรื่องต่อไปเรื่องของการเงินนะมี16จะบอกว่ามัธยัสถ์ไหม ก็ระดับหนึ่งแต่ถามว่ากลุ่มเนี้ยมีจุดเด่นเพิ่มขึ้นมาคือเขาหาเงินเก่งครับ วิธีการหาเงินเกิดจากการที่เขาค่อยๆต่อยอด ตามสิ่งนั้นไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆหาเก็บหาเก็บหาเก็บไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะไม่หวือหวาเป็นจำนวนเงินมากๆแต่ผมมองว่าเต็ม10ผมให้8เลยนะสำหรับเรื่องการเงิน เต็ม10ผมให้8เลย ในการเรื่องหาในเรื่องของการหาเงินนะ ก็ระดับหนึ่งอ่ะก็หาได้เรื่อยๆมีช่องทางการหาที่พอสมควรยิ่งช่องไหนที่มันแบบมาซึ่งรายได้ชัดเจนเขาจะโอ้โหแทบจะไม่หลุดมือ แต่ที่เด่นก็คือวิธีการบริหารจัดการเขาจะ รู้ว่าต้องใช้อะไรรู้ว่าต้องทำยังไงรู้ว่าจะต้อง ไปต่อยอดได้อย่างไรเงินนั้นจะต้องเป็นยังไงคือใช้เงินอย่างเป็นสัดเป็นส่วน ก็ ไอการบริหารจัดการเต็ม10ผมให้9อ่ะนะครับภาพรวมกลุ่มนี้ผมให้ 8.5 ถือว่าการเงินถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ก็อยู่ที่เจ้าชะตาด้วยว่าเจ้าชะตาจะมีเงินประมาณไหนอย่างเช่น เงินเยอะถ้ามีเงินเยอะเนี่ยผมว่าโอ้โหนี่อยู่ยาวๆกินยาวๆได้เลยหรือว่าถ้ามีเงินน้อยก็ถือว่าโอเคเพราะว่า เป็นคนที่บริหารจัดการเงินได้ดีไงก็จะเป็นคนที่แบบเก็บหอมรอมริบเท่าที่มีหาได้เท่านี้ก็เก็บเก็บมันก็จะมากขึ้นในภายหลังใช้ระยะเวลาหน่อยแต่ถือว่าการเงินอยู่ในสีเขียวตลอดไม่ค่อยติดลบสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับอ่ะโอเค นะครับนี่คือการเงินเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรัก ก็จะคบใครก็นานนิดหนึ่งเพราะเขาเป็นคนช่างพิจารณาถูกไหมจะคบใครสักทีหนึ่งก็จะแบบก็คุยกันก่อนแบบ คบก่อน แล้วค่อยตัดสินใจคือคุยก่อนนะคุยก่อนแล้วค่อยตัดสินใจคบเรียกว่าคนคุยใช่ไหม คุยก่อน คนไหนผ่านไม่ผ่านก็ค่อยว่ากันอีกที ใช้เวลานานนิดหนึ่งสำหรับเรื่องกลุ่มนี้แต่ถ้าเกิดว่าผ่านช่วงโปรหรือว่าผ่านช่วงคุยไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดตัดสินใจคบเนี่ยนี่ยาวเลยนะเพราะเขาพิจารณาแล้วว่าคนนี้ใช่แล้ว ใช้เวลาหน่อยครับแต่ถ้าผ่านจุดนั้นไปได้ก็ถือว่า มั่นคงยาวนานนะบางคนเห็น16แน่นอน โอ้ยกว่าจะได้แต่งแต่คือจริงๆแล้วถึงเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีสเปคเป็นของตัวเองแล้วถ้าเกิดว่าผ่านสเปคก็คือจบเลยนะเพราะหนึ่งสเปคมันอยู่ในใจเขาอยู่แล้วไงแล้วสักวันหนึ่งมาเจอคนที่ใช่จริงๆอ่ะมันก็ไปเลย อย่างเงี้ย อาจจะต้องใช้เวลา แต่ว่าถ้า พิจารณาแล้วว่าใช่ก็คือจบเลยนะครับจะไม่ค่อยเป็นคนไม่มากไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรเจอใครก็ได้ไม่ใช่แบบนั้นไง ใครก็ได้ไม่เขาจะมีตั้งแต่รูปร่างหน้าตา วิธีการคิดวิธีการในใจ ระบบการรูปแบบการใช้ชีวิตเข้ากันได้ไหมอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ พอทุกอย่างมันลงตัวก็จบแต่ถ้าไม่ลงตัวเขาก็ค่อยๆถอยนะเขาไม่ได้เป็นคนแบบ ไม่เอาจะไม่เอาเธอไม่ใช่ขนาดนั้น <laughs> ก็คือค่อยๆเฟดออกแค่นั้นเองนะครับความรักก็จะประมาณนี้อ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับแต่ยาวนิดนึงสำหรับคลิปนี้เพราะอธิบายยาว <laughs> เพราะมันเรียกเกี่ยวกับอธิบายเนาะพิถีพิถันหน่อยนะครับกราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube กูอีกด้วยครับและพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ